และเรื่องราวจะเป็นยังไง เขาจะรอดจากน้ำมือของทหารนาซีหรือไม่ มาติดตามฟังผมสปอยไปพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในแถบยุโรป ในตอนนั้นนาซีได้กวาดล้างชาวยิว หนึ่งในนั้นก็มีครอบครัวของอเล็ก อเล็กอาศัยอยู่กับพ่อและคุณลุงของเขา ในช่วงนั้นทหารนาซีก็จะค่อยๆไล่จับชาวยิวไปขึ้นรถไฟ ครั้งละจำนวนไม่มาก เริ่มจากเด็กและผู้หญิงก่อน ในแต่ละครั้งที่ทหารกลับมาเยือนที่เมืองนี้ ผู้คนก็จะรีบหาที่ซ่อนตัว เช่นเดียวกันกับครอบครัวของอเล็ก พ่อก็จะซ่อนอเล็กไว้ในห้องใต้หลังคา ซึ่งลุงของเขาก็จะให้หนังสือเล่มหนึ่งกับอเล็กไว้อ่านแก้เหงา ในช่วงเวลาที่จะต้องซ่อนตัว และในวันนี้อเล็กก็ออกไปเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆ ในขณะที่พ่อกับลุงไปทำงานที่โรงงานทำเชือก และในทันใดนั้นทหารก็ได้กลับมาลงพื้นที่อีกแล้ว เพื่อขนชาวยิวไปขึ้นรถไฟ ซึ่งพ่อกับลุงก็ไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ ถึงแม้จะเป็นห่วงอเล็กมากขนาดไหน เพราะอาจจะถูกทหารยิงได้ทางด้านของอเล็กก็กำลังเจรจากับเด็กรุ่นพี่ที่กำลังจะแกล้งหนูโดยจับมันใส่กระป๋อง แล้วได้เอามันไปวางไว้บนที่สูง ด้วยความที่อเล็กเป็นคนที่มีความเมตตารักสัตว์ก็ทนไม่ได้เลยปีนบันไดไปช่วยหนู ในขณะที่ทุกคนพากันไปซ่อนตัว เพราะทหารลงพื้นที่หลังจากอเล็กช่วยหนูได้ แล้วเขาก็รีบไปซ่อนตัวใต้โพรงซากตึกทันพอดี หลังจากทหารกลับไปพร้อมชาวยิวจำนวนหนึ่ง ในกลางดึกพ่อของอเล็กก็ไปตามหาลูกชายที่โพรงซ่อนตัวประจำพ่อก็ถึงกับดีใจร้องไห้ที่ลูกรอดมาได้ จากนั้นพ่อก็พาอเล็กกลับบ้าน และเช่นเคยครับ อเล็กก็ต้องซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้หลังคาเช่นเคย เพื่อความปลอดภัย แล้วลุงก็ได้ให้เครื่องรางกับอเล็กไว้ติดตัว เพราะมันจะช่วยไล่สิ่งชั่วร้าย อเล็กได้ตั้งชื่อให้กับหนูที่เขาได้ช่วยชีวิตไว้ ชื่อว่าสโนว์เขาดูแลมันอย่างดี ทั้งให้อาหารและอ่านหนังสือให้มันฟังอย่างน่ารักเลยครับ วันต่อมาพ่อกับลุงก็ไปทำงานที่โรงงานปกติ และด้วยความที่อเล็กเหงา ก็เลยแอบลอดเข้าไปในช่องลับที่ทะลุไปยังห้องทำงานของลุง และแนะนำให้ลุงรู้จักกับสโนว์เพื่อนใหม่ของเขา และในทันใดนั้น ทหารก็ได้ลงพื้นที่อีกครั้ง และเข้าตรวจภายในโรงงาน ซึ่งลุงก็รีบบอกให้อเล็กไปซ่อนตัว ส่วนเขาจะลงไปรับหน้ากับทหารเอง ซึ่งทหารก็ลากลุงของเขาไปซ้อม ขนาดนั้นอเล็กก็เห็นเหตุการณ์ด้วย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เขาซ่อนตัวอยู่ห่างๆ ดูลุงเขาโดนทหารนาซีซ้อมด้วยความสะใจทำให้พ่อของอเล็กต้องนำตัวลุงกลับมารักษาที่บ้าน เรียกได้ว่าในตอนนั้นคนยิวอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างลำบาก ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องความยุติธรรมของตัวเองในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง และนับวันชาวยิวที่เป็นเด็กและผู้หญิงที่อาศัยอยู่เมืองก็เริ่มล่อยหลอ พ่อของอเล็กก็ขอให้มิสซิสกลินช่วยพาอเล็กไปซ่อนที่บ้านของเธอกับลูกๆแต่ทว่าพอมิสซิสกลินเห็นว่าอเล็กเอาหนูเข้ามาในบ้านของเธอ เธอไม่พอใจจะเอาหนูของอเล็กของเธอ เธอไม่พอใจจะเอาหนูของอเล็กไปฆ่า อเล็กเลยหนีออกมา แล้วไปหาลุงที่โรงงาน ทำเอาลุงถึงกับส่ายหน้าในความบ้าของหลานที่ห่วงหนูมากกว่าชีวิตของตัวเอง และในทันใดนั้นทหารก็ได้ลงพื้นที่อีกครั้ง และคราวนี้ไม่ได้กวาดล้างเฉพาะผู้หญิงและเด็ก แต่รวมถึงผู้ชายด้วยทั้งสามเลยหลบซ่อนในกองเชือก แต่สุดท้ายทหารก็มาเจอจนได้ พ่อของอเล็กบอกกับลูกชายว่าเขาจะไปเสนอตัวช่วยงานทหาร และบอกให้ลูกชายพยายามหาทางหนีไปกับลุง เพราะว่าทหารไม่เอาเด็กกับคนแก่ไว้แน่นอน พ่อก็ได้สั่งเสียว่าให้รอพ่อที่นี่ พ่อสัญญาว่าจะมารับลูกที่นี่ พออเล็กกับลุงเดินมาได้สักพักลุงก็กระซิบให้อเล็กรีบหนีเข้าทางประตูบานนั้น แล้วเขาดึงความสนใจของทหารเอง และยังบอกอีกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามมองหันหลังกลับมา ว่าแล้วอเล็กก็รีบวิ่งหนีไปโดยไม่คิดชีวิต ทหารส่วนหนึ่งก็วิ่งตามอเล็กไป แล้วลุงอเล็กก็ถูกยิงตายที่สร้างความก่อกวน อเล็กวิ่งหนีสุดชีวิตและเข้าไปซ่อนตัวในหลุมประจำ ทหารก็ได้วนหาอยู่แถวนั้นอยู่นาน แต่สุดท้ายก็หาอเล็กไม่เจอเลยพากันกลับเช้าวันต่อมาอเล็กก็ออกมาสำรวจทั่วเมืองก็พบว่าเมืองกลายเป็นเมืองร้างไปแล้ว อเล็กเขากระหายน้ำมาก เลยเอาปากไปลองน้ำที่เป็นท่อสนิมประทังชีวิตไปก่อน แล้วก็ไอคอกแคกคอกแคกออกมา เนื่องจากมันอาจจะสกปรกเกินไป อเล็กใช้เวลาซ่อนอยู่ในหลุมเป็นเวลาหลายวัน จนอากาศเริ่มหนาว เขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขานั้นเอาสโนซ่อนไว้ที่บ้าน จึงกลับไปหา และพบว่าสโนซ่อนตัวอยู่ใต้ตู้หลังจากนั้นอเล็กก็ค่อยๆแอบไปสำรวจในแต่ละบ้าน หาข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นมาไว้ในหลุมหลบภัย และก็ต้องคอยหลบซ่อนทุกครั้งเวลาทหารลงพื้นที่ วันหนึ่ง อเล็กไปเจออาหารที่ซ่อนไว้ใต้พื้นไม้ในบ้านหลังหนึ่ง เขาดีใจมากๆ แต่ก็มีชาวยิว ชายวัยกลางคนที่หลบซ่อนตัวเหมือนกับเขามาแย่งหาอาหารไปหมด แล้วทันใดนั้นทหารก็เข้ามาเจอพอดี และยิงชายคนนั้น ส่วนอเล็กนั้นก็ไหวตัวทัน และรีบเข้าไปหลบในกะละมังในขณะที่อเล็กนอนอยู่ เขาก็ได้ฝันถึงพ่อกับลุง ในฝันนั้นเขามีความสุขมากๆ แต่พอสะดุ้งตื่น ความสุขของเขาก็หายไป และดูเหมือนว่ากำลังมีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านของเขา อเล็กเลยรีบวิ่งออกมาหลบอยู่ในหลุมประจำเช่นเดิม เช้าวันต่อมาอเล็กหิวกระหายน้ำมากๆ เนื่องจากทหารนั้นได้ทำการปิดวาล์วน้ำ แต่ในทันใดนั้นอเล็กก็เหลือบไปเห็นที่ชั้นบนว่ามีก๊อกน้ำยังไหลอยู่ และบรรดาพวกนกมาจิกกินน้ำ ว่าแล้วอเล็กก็ได้จัดการไปหาเชือกพร้อมกับตัดไม้มาทำบันได เพื่อปีนขึ้นไปบนนั้น และก็บังเอิญไปเจอกับชาวยิวที่ฆ่ากันเองเพื่อแย่งอาหาร แต่ยังดีที่ชายแก่ชุดดำได้มาช่วยเขาไว้ชายแก่เห็นว่าอเล็กขนเชือกไปเต็มกระสอบ ก็เลยบังคับให้อเล็กบอกความจริงว่าจะเอาไปทำอะไร อเล็กก็บอกไปว่าเขาแค่ต้องการจะทำบันไดเพื่อหาที่หลบซ่อนตัวเท่านั้น จากอเล็กทำบันไดเสร็จเขาก็ได้ดื่มน้ำจนหนำใจ หลังจากนั้นก็ได้สร้างที่พักเล็กๆของเขาไว้ซ่อนตัวบนนั้น และนั่นก็ทำให้อเล็กพบกับเมืองหลังกำแพงที่ผู้คนชาวเยอรมันอาศัยอยู่กันอย่างสุขสบาย อเล็กใช้กล้องส่องทางไกลจ้องมองสตาย่าสาวน้อยน่ารักวัยเดียวกับเขาผ่านทางหน้าต่างและก็คุณหมอที่เป็นคลินิกรักษาผู้ป่วยและก็ได้เห็นแก๊งเด็กชายเกเรสามคนอเล็กรู้สึกอิจฉาพวกเขามากๆที่ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องหลบซ่อนตัวแต่ด้วยความหวังเดียวที่จะเจอพ่ออีกครั้งทำให้อเล็กไม่ยอมแพ้และพยายามเอาชีวิตรอดอยู่ไปจนถึงวันนั้นที่พ่อกลับมาอเล็กเริ่มใช้ไม้ขีดปักลงแผ่นเหล็กตะข่ายเพื่อนับวันเวลาที่ผ่านไปและในเวลาที่ทหารลงพื้นที่อเล็กก็จะรีบปีนบันไดขึ้นไปซ่อนตัวและก็ไม่ลืมที่จะเก็บซ่อนบันไดในแต่ละวันอเล็กต้องคอยจ้องมองชาวยิวที่ถูกทหารจับตัวไปด้วยความหวาดกลัวเพราะไม่รู้ว่าวันไหนจะเป็นทีของเขาและมีหลายครั้งที่เขาเกือบโดนจับได้แต่ก็รอดมาได้ทุกครั้งในวันนี้อเล็กก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่มีทั้งอาหารและมีห้องน้ำมีฝักบัวอเล็กก็รีบจัดการอาบน้ำชำระร่างกายอย่างสบายใจแล้วก็รีบออกมาแล้วกลับไปซ่อนในที่พักของเขาทหารก็ได้สงสัยและตามรอยมาเจอว่าห้องน้ำเพิ่งมีคนมาใช้ได้ไม่นานแต่ตามหาชาวยิวที่ซ่อนตัวไม่เจอเลยทำการวางระเบิดซึ่งก็โชคดีมากที่อเล็กอยู่ชั้นบนเลยไม่เป็นอะไรและในวันหนึ่งขณะที่อเล็กกำลังจะออกไปหาอาหารทหารก็บังเอิญลงพื้นที่พอดีอเล็กเลยขึ้นไปหลบบนที่พักไม่ทันเลยแอบหลบในห้องน้ำเก่าๆแถวนั้นแล้วอเล็กก็แอบดูทหารผ่านช่องเล็กๆซึ่งอเล็กก็เห็นว่ามีชาวยิวสองคนกำลังถูกทหารเอาปืนจ่อหัวอเล็กเลยควักปืนที่พ่อให้ไว้เอาออกมาแล้วเล็งไปที่ทหารพอทหารยิงชายคนหนึ่งล้มลงอเล็กก็เลยตัดสินใจยิงทหารตายคาที่แล้วอเล็กก็ค่อยๆเดินออกมาชายคนนั้นก็ตกใจที่คนที่ช่วยชีวิตเขาเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆแล้วชายคนนั้นก็รีบพยุงเพื่อนไปซ่อนพร้อมกับอเล็กพอรอดมาได้อเล็กก็พาพวกเขาไปที่พักชั้นบนแล้วชายคนนั้นก็ได้ฝากเพื่อนที่บาดเจ็บไว้กับอเล็กให้ช่วยดูแลและส่วนเขาจะไปหายาที่เมืองอีกฝั่งแล้วจะรีบกลับมาไม่เกินสามชั่วโมงแต่ผ่านไปสิบวันชายคนนั้นก็ไม่กลับมาส่วนเพื่อนของเขาก็อาการไม่ดีขึ้นอเล็กได้ทำการค้นตัวของเขาแล้วก็เจอกับเงินจำนวนมากเลยตัดสินใจเสี่ยงไปหาหมอด้วยความที่อเล็กเป็นชาวยิวหมอก็ลำบากใจที่จะช่วยแต่พออเล็กวางเงินก้อนใหญ่บนโต๊ะเขาก็เปลี่ยนใจช่วยแหมหน้าเงินสุดๆคุณหมอหมอเดินทางไปที่พักของอเล็กแล้วทำการรักษาชายที่เจ็บพอรักษาเสร็จแล้วอเล็กก็ได้เอาเงินให้กับหมอหมอก็ได้แบ่งไว้จำนวนหนึ่งให้อเล็กไว้ติดตัวในเวลาต่อมาหมอคนนั้นก็ถูกทหารนาซีจับตัวไปสอบสวนที่ช่วยเหลือชาวยิวซึ่งหมอก็ไม่ได้ปริปากบอกเรื่องราวของอเล็กให้ทหารรู้อเล็กก็มองดูหมอที่ถูกจับตัวไปด้วยความเศร้า แล้วในขณะที่อเล็กเดินทางขณะที่อเล็กเดินทางกลับที่พักก็ได้มีเด็กเกเรเห็นว่าอเล็กเป็นคนยิวก็เลยจะเข้ามาแกล้งแต่สตาย่าก็เข้ามาช่วยไว้และทำทีสนิทสนมกับอเล็กเพื่อให้เด็กพวกนั้นเข้าใจว่าอเล็กไม่ใช่พวกยิว ก่อนจากกันสตาย่าก็ได้ชวนอเล็กมาเล่นด้วยกันในวันพรุ่งนี้เพราะเธอรู้สึกถูกชะตาถึงแม้เธอจะรู้ว่าอเล็กเป็นชาวยิวก็ตาม ทั้งสองเดินพูดคุยและแชร์เรื่องราวของกันและกันอย่างสนุกสนาน และก่อนที่จะแยกกันสตาย่าก็ได้นัดเขามาเจออีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ชายคนนี้ที่ได้รับบาดเจ็บอาการก็ดีขึ้น อเล็กก็ได้ไปหาเสื้อผ้าให้กับเขา แล้วทั้งสองก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และชายคนนั้นก็ได้ถามถึงเพื่อนของเขา ซึ่งอเล็กก็ตอบอย่างเศร้าว่าเขาหายไปเป็นอาทิตย์ยังไม่กลับมาเลย แล้วอเล็กก็ได้เล่าให้ชายที่เจ็บฟังว่าพ่อของเขาก็ยังไม่กลับมาเช่นกัน และในวันนี้อเล็กก็ตัดสินใจไม่ไปตามนัดที่นัดกับสตาย่าไว้ สตาย่าก็รู้สึกเศร้ามากๆที่อเล็กทำอย่างนั้นเพราะกลัวสตาย่าจะเป็นเหมือนกับคุณหมอ ชายที่เจ็บมองออกว่าอเล็กมีเรื่องไม่สบายใจ แต่อเล็กก็ไม่ยอมบอกว่าเรื่องอะไร เขาเลยแนะนำให้อเล็กไปสารภาพบาปที่โบสถ์เผื่อว่าจะสบายใจมากขึ้น อเล็กก็ไปที่โบสถ์อย่างหลบๆซ่อนๆและพอเขาเข้าไปในห้องสารภาพบาปก็เจอกับชายแก่ชุดดำที่เคยช่วยเขาไว้ อเล็กก็เลยขอให้เขาช่วยพาชายที่เจ็บหนีออกไปจากเมืองนี้ ส่วนตัวอเล็กเองก็ขออยู่ต่อรอพ่อที่นี่ แล้วอเล็กก็ใช้ชีวิตหลบซ่อน บ้างก็ออกไปหาของกินประทังชีวิตไปวันๆ อเล็กวนลูปอยู่อย่างนี้เกือบปี จนวันหนึ่งเขาก็ถูกทหารจับได้ แต่ทหารก็สงสาร เห็นเป็นเด็กก็เลยปล่อยอเล็กไป อเล็กก็รู้สึกซาบซึ้งใจมากๆ จากนั้นอเล็กก็ตัดสินใจไปหาสตาย่า แม่สตาย่าก็ใจดีหาอาหารให้อเล็กกิน แล้วจัดหาที่นอนให้ และแม่กับสตาย่าก็ได้ชวนอเล็กย้ายไปอยู่บ้านคุณลุงของเขาที่อยู่อีกเมืองหนึ่งด้วยกันพรุ่งนี้ แต่อเล็กก็ปฏิเสธ และยืนยันว่าจะรอพ่ออยู่ที่นี่หลังจากนั้นอเล็กกลับไปอยู่ที่พักของเขาเช่นเดิม วันเวลาผ่านไป นาซีเริ่มรุ่งเรืองอำนาจ และเริ่มวางระเบิดทำลายตึกเพื่อกวาดล้างชาวยิวที่แอบซ่อนตัวภายในตึก แล้วเอาคนของตนเข้าไปอยู่แทนชาวเยอรมัน ทำให้อเล็กต้องหลบหนี และไปอยู่ในหลุมที่ประจำเช่นเดิม และในเวลาไม่นานสงครามครั้งที่สองก็ได้จบลงพ่อของอเล็กก็กลับมาหาเขาตามสัญญาที่เคยให้ไว้ ที่หลุมประจำของอเล็ก พ่ออเล็กดีใจมาก และไม่อยากจะเชื่อว่าลูกชายจะสามารถเอาตัวรอด และมีชีวิตอยู่รอดได้จนถึงทุกวันนี้ ทั้งสองก็กอดกันแน่นด้วยความคิดถึง หนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนในยุคที่สงครามโลก เด็กตัวเล็กๆต้องหนีเอาชีวิตรอด และต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ยากลำบากมากๆ แต่หัวใจของเขาก็ยังแกร่ง และไม่คิดที่จะไปไหน รอจนกว่าพ่อเขาจะกลับมา เป็นหนังที่ดีและให้ข้อคิดอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ การที่มีความอดทน และไม่ย่อท้อต่อความลำบากเลยแม้แต่